สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงแบบนี้ มาพบกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสนุกกับการทำครัวด้วยตัวเอง กับรายการเพื่อนคู่ครัวค่ะ ว่าแต่วันนี้เพื่อนของเราหายไปไหนคะเนี่ย เรามาตามหาเขากันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ้าวอยู่นี่เอง
จ๋า
เข้ารายการแล้วเนี่ย
เอาเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็กำลังหาวัตถุดิบในตู้เย็นเพื่อจะรังสรรค์เมนูในวันนี้นะครับ เราตามมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะรังสรรค์เมนูอะไรให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้น้ำลายสอกันเลยทีเดียวเชียว ตามมาดูเลยครับ
ตามเลยค่ะ ฮาร์ทคะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันคะ
ครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับเราจะมาทำกันอยู่ 2 เมนูด้วยกัน เมนูที่ 1ซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะครับ และเมนูที่ 2มะระตุ๋นซี่โครงหมูนะครับ เราตามมาดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่า ส่วนประกอบในวันนี้มีมะระ เห็ดหอม กระเทียมพริกสดใบมะกรูดและตะไคร้ครับ
พริกไทยเม็ดค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำปลา เกลือ แล้วก็รากผักชีค่ะ
ส่วนประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือซี่โครงหมู เราตามมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับเมนูแรกนะครับซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหั่นตะไคร้นะครับ เป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ 2สับกระเทียม 3สับพริกสดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ขั้นตอนที่1นะครับ ตั้งเตาด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับ เราตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะครับ
อ้าวใส่น้ำมันแค่นี้พอเหรอคะ
พอครับเพราะว่าซี่โครงหมูเนี่ยมีมันหมูอยู่แล้วเมื่อเรานำซี่โครงหมูลงไปทอดในกระทะนะครับ ก็จะมีน้ำมันไหลเพิ่มออกมาครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะใส่น้ำมันนิดเดียวพอนะ
แล้วทำไงต่อคะ
ทำน้ำมันให้ทั่วกระทะครับ
น้ำมันร้อนแล้วค่ะ
จากนั้น พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เราก็ใส่กระเทียมกับพริกสดนะครับ ลงไปผัดก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผัด ให้กระเทียมกับพริกเนี่ยนะครับ เข้ากันแล้วก็ให้เริ่มมีกลิ่นเล็กน้อยนะครับ
กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นได้ว่ากระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเมื่อกระเทียมมีสีเหลืองอ่อนจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ซี่โครงหมูครับ
ฮาร์ทคะแล้วเรามีวิธีเลือกซี่โครงหมูยังไงคะ
ครับซี่โครงหมูนะครับเราก็ต้องเลือกที่เนื้อมีสีชมพูอ่อนๆนะครับไม่แดงจนเกินไปเพราะจะเป็นเนื้อหมูที่มี ลักษณะที่สดนะครับ จากนั้นเมื่อเราใส่ซี่โครงหมูลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าซี่โครงหมูกับพริกกระเทียมนี่เนี่ยให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เรายังคงใช้ไฟอ่อนไปต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไม่งั้นกระเทียมจะไหม้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฉุนมากเลยค่ะ หอมอย่างนี้ท้องร้องแล้วนะคะเมื่อไหร่จะได้กินคะเนี่ย
ยังครับยังไม่เสร็จหรอกต้องรอไปอีกหน่อย ตอนนี้เราเริ่มคลุกเคล้าเนื้อหมูนะครับให้เข้ากันเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนื้อหมูจะเริ่มมีสีที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือสีจะมีลักษณะเข้มขึ้นนะครับนั่นคือเนื้อหมูเริ่มสุก และเมนูที่หนึ่งนะครับซี่โครงหมูผัดตะไคร้เนี่ยส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรครับคุณโบ
คือตะไคร้ค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่านอกจากตะไคร้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยยังมีสรรพคุณต่างๆมากมายนะคะโดยที่ตะไคร้เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายค่ะมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แล้วก็โฟเลตนะคะนอกจากนั้นนะคะตะไคร้เนี่ยยังมีส่วนช่วยในการล้างทำความสะอาดระบบต่างๆในร่างกายนะคะโดยที่ตะไคร้เนี่ยจะไปขับสารพิษนะคะแล้วก็กรดยูริกทำให้ร่างกายเนี่ยระบบต่างๆในร่างกายนะคะสะอาดแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะครับเนื้อหมูก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับเราก็ต้องใส่ตะไคร้แล้วนะครับ ใส่ตะไคร้โรยลงไปทั่วเลยนะครับ
ฮาร์ทคะแล้วทำไมยังไม่ใส่ใบมะกรูดล่ะคะ
อ๋อใบมะกรูดเนี่ยเราต้องใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ใบมะกรูดก่อนเนี่ยใบมะกรูดจะมีลักษณะสีที่ซีดลงแล้วมันดูไม่สดนะครับจะดูไม่สวยงามนะครับเราจึงต้องใส่ที่หลังถ้าใส่ที่หลังนอกจากจะมีสีที่สดและสวยงามแล้วจะมีกลิ่นที่หอมด้วยนะครับ
อ๋อ ทำไมบอกไม่รู้นะคะเนี่ย
โบหยิบส่วนผสมมาเลยครับ
อย่างแรกนะคะซอสหอยนางรมค่ะ
สำหรับปริมาณและอัตราส่วนนะครับคุณผู้ชมต้องดูปริมาณหมูด้วยควรกะให้พอดีนะครับอย่าให้เค็มจนเกินไป
ต่อไปค่ะน้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ
เกลือที่ใส่เพียงเล็กน้อยพอนะครับ
สุดท้ายค่ะน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่ใช้น้ำตาลหรือทรายจำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเดียวเหรอคะ
ขอใช้น้ำตาลทรายชนิดไหนก็ได้ครับ ที่หาซื้อได้ง่ายๆตามบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ขั้นตอนนี้คือเราคลุกเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชมดูเลยนะครับ พยายามคลุกให้หมูแล้วก็ซอสหอยนางรมเกลือ
ส่วนผสมต่าง
น้ำตาลเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ส่วนผสมต่างๆ
ๆแล้วทำอะไรต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปคือใส่น้ำเปล่านะครับ เราคลุกเคล้าสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเปล่า
กลิ่นก็หอมต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะตอนนี้ท้องร้องแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราพยายามเอาเนื้อหมูเนี่ย ให้มีพื้นที่สำหรับติดกระทะนะครับเพราะเราจะใส่น้ำเปล่าแล้วก็อบหมูไว้สักพักหนึ่งเพื่อตุ๋นหมูให้มีลักษณะเนื้อนิ่มนะครับ
และใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ10 นาทีครับคุณโบ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ นี่นะครับพอเราใส่น้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะนำฝาหม้อเนี่ยมาปิดเพื่อตุ๋นหมูให้สุกนะครับ รอประมาณ10 นาทีครับ
ค่ะระหว่างที่เรารอซี่โครงหมูสุกนะคะเรามาทำเมนูต่อไปมะระตุ๋นซี่โครงหมูกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่ากันว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาวันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับการทำมะระไม่ให้ขมกันนะครับวิธีง่ายๆที่จะทำมะระของเราเนี่ยไม่ให้ขมนะครับนั่นก็คือนำเกลือมาทาบนตัวของมะระจากนั้นนำมะระที่เราทาเกลือเสร็จแล้วไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้อีก10 นาทีเท่านี้เราก็จะสามารถลดความขมบนตัวมะระได้แล้วครับจนกินได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
ทราบไหมคะว่าในมะระเนี่ยมีแคลเซียมสูงซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟัน นอกจากนั้นนะคะยังมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่สูงซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์จากสารก่อมะเร็งอีกด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับมะระบดเท่านี้จะมีสรรพคุณที่มีประโยชน์มากมายเรามาเริ่มวิธีการทำมะระตุ๋นซี่โครงหมูกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องนำหมูเนี่ยไปต้มในน้ำนะครับให้น้ำเดือดไปก่อนระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณโบเนี่ยบุบกระเทียมแล้วก็บุบรากผักชีนะครับเพื่อให้น้ำซุปของเรามีความหอมยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวรอสักครู่
ได้เลยค่ะขอทำอะไรบ้าง
ที่เราต้องบุบกระเทียมนะครับเพื่อให้กลิ่นของกระเทียมเนี่ย ระเหยออกมาในขณะที่กระเทียมมีรอยแตกนะครับเพราะจะช่วยเพิ่มให้น้ำซุปเนี่ยมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ
พอไหมคะ
ครับเท่านี้พอแล้วครับหลังจากนั้นเราก็บุบรากผักชีนะครับรากผักชีเนี่ยก็เป็นส่วนผสมหนึ่งที่มีความหอมไม่แพ้กับกระเทียมเลยนะครับเมื่อสองส่วนนี้มาอยู่ด้วยกันแน่นอนครับน้ำซุปของเราเยี่ยมยุทธแน่นอนนะครับ
ค่ะช่วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
บุบเพิ่มดีกว่าคุณโบ
ได้ อ๋อฮาร์ทคะลืมนี่ค่ะ พริกไทยเม็ดค่ะ เอาแค่ นี้พอไหมคะ
พอครับ
มาค่ะ ขอช่วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อเราบุกทั้ง2อย่างทั้ง3อย่างนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับจากนั้นเราก็นำไปใส่ในน้ำซุปของเราเลยครับตามมาดูกันเลย นี่นะครับน้ำซุปของเราต้มน้ำไปได้สักครู่หนึ่งนะครับหมูอยู่ด้านในแล้วก็นำ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับใส่ลงไปในน้ำซุปเลยครับเท่านี้เราก็รอให้น้ำเดือดก่อนเลยนะครับ
ค่ะระหว่างรอเดี๋ยวโบหั่นเห็ดหอมรอเลยแล้วกันนะคะ หั่นแบบไหนคะ
ครับเห็ดหอมหั่นแบบนี้ครับ
แล้วก้านเนี่ยต้องเอาไว้ไหมคะ
ก้านเห็ดหอมเราจะหั่นทิ้งนะครับเพราะว่ามีลักษณะที่แข็งนะครับไม่เหมาะที่จะรับประทานครับ
นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเห็ดหอมเนี่ยสามารถใส่อะไรแทนได้ไหมคะ
สามารถใส่เป็นแครอทหรือผักอย่างอื่นได้นะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับเมนูซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะครับน้ำก็ แห้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้หมูเนี่ยมีลักษณะที่นิ่มและนุ่มแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเสิร์ฟใส่จานร้อนๆแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย คุณโบได้กลิ่นหอมหรือเปล่าครับ
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม ดีใจจังที่จะได้กินสักที
แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะครับ คุณผู้ชมดูดิครับ น่าทานขนาดไหน
รีบตักใส่จานเลยค่ะนะ โหตอนนี้หม้อนี้กำลังเดือดเต็มที่แล้วค่ะ ทำอะไรต่อคะเนี่ยฮะ
ตอนนี้นะครับมะระของเราหลังจากที่น้ำเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่มะระนะครับ
งั้นเดี๋ยวโบช่วยแล้วกันนะคะ จืด มะระนี่ใส่น้ำด้วยปะคะ
อ๋อไม่ต้องใส่ครับยกให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำใส่หม้อเลยครับ
คุณผู้ชมคะเคล็ดลับที่จะทำให้มะระไม่ขมอีกอย่างหนึ่งนะคะคือตอนระหว่างที่ต้มเนี่ยนะคะอย่าปิดฝาค่ะปล่อยให้เดือดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเมนูที่1ก็เสร็จแล้วซี่โครงหมูผัดตะไคร้ครับเป็นไงล่ะสีสันน่ารับประทานกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามารออีกหนึ่งเมนูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ มะระตุ๋นซี่โครงหมูของเราเนี่ยก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่จานโอ้เห็นไหมครับ น่าทานจังเลย แต่ต่อไปนี้นะเราก็จะตักใส่จานแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆเลยนะครับ
ทานไม่ปิดแก๊สก่อนเหรอคะ
ลืมครับปิดปิดปิด
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะคะ
เสร็จแล้วครับเมนูที่2มะระตุ๋นซี่โครงหมูครับ ก็ซูมมานี้นะ
สำหรับ2เมนูก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูผัดตะไคร้หรือว่ามะระตุ๋นซี่โครงหมูนะคะ
ครับในวันนี้รายการของเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมกันก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย